มาดูอาชีพขายกล้วยทอด ข้าวโพดทอด ตอนเช้านะคะ ของคุณยายขายมา สามสิบกว่าปีแล้ว รสชาติอร่อยค่ะ อันนี้แกทอดข้าวโพดก่อน น้ำมันสีสดใสค่ะ ไม่มีน้ำมันเก่านะคะ ทอดใหม่ๆ น้ำมันใหม่ๆเลย
ผสมเป็นหม้อแบบนี้มาเลยเนาะยาย
เป็นหม้อเออ สมข้าวโพดถุงหนึ่ง
อืม
ผสมหมดเลย ก็จะทอดอีกอยู่
ปอกได้กี่ชิ้นนะยาย
ถ้าลูกเล็กก็สองชิ้น
อุ้ยสองชิ้นเองเหรอ
อืม ลูกใหญ่ก็สามชิ้น มัน ลูกมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ได้น้อยเนาะ
อืม เดี๋ยวมันจะบางเกินไง เดี๋ยวจะได้กินแต่แป้ง
กล้วยกำลังดีเลยอ่ะ
อืม นี่กำลังอร่อยนะเนี่ย
เดี๋ยวเวลาทอดใส่
ทอดข้าวโพดเรียบร้อย ตามด้วยกล้วยทอดค่ะ กระทะนี้กล้วยทอดชิ้นใหญ่ๆ ลูกหนึ่งอวบๆนะ คุณยายผ่าเป็นสองซีกเองค่ะ
สมัยก่อนทอดอยู่กรุงเทพ
จะได้เนื้อแน่นๆเลย
กล้วยหวีละ หกสลึงหวีละบาทหวีละสองบาทโอ้สองบาทนี้เท่ากับสามสิบห้าบาทตอนนี้นะ
อืม
น้ำตาลโลละสิบสองบาท ขายกล้วยก็สามชิ้นบาท
อืมแต่สมัยก่อนมันขายดีเนาะยาย
อืม สมัยก่อนขายดีทอดฟืน ฟืนก็เก็บจากโรงงานมา เมื่อก่อนทอดอยู่ทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าบริษัทเจ๊แดวน่ะ โอ้ยลูกค้ามีแต่ดาราทั้งนั้นพุ่มพวงยังไปจอดรถซื้อเลย พุ่มพวงมาอ่านรายการ
อืม
ตอนพุ่มพวงยังไม่ตาย
อืมตอนนี้มีแต่คนขาย
อืม ตอนนั้นมีขายอะไรก็ขายได้ แต่ตอนนี้มีแต่แม่ค้าทอดเสร็จจะได้นั่งไม่ใช่อะไรหรอกที่ทอดเยอะๆ
อืมเสร็จทีเดียวนั่งขายทีเดียวเลย
นั่งขายทีเดียวจบ
กล้วยทอดกระทะใหญ่ๆค่ะ สีเหลือง สวยงามมากค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ ตอนนี้ขายหน้าร้านชิ้นละสองบาทนะคะ หน้าร้านคุณยายขายชิ้นละสองบาท ใครผ่านไปผ่านมาอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์แวะมาชิมได้นะคะ
แดดยังร้อนเลยคุณเอ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ
อร่อย ฝีมือของคุณยายทอดใหม่ๆ น้ำมันก็ใหม่ทุกวันเลย
ปีนี้น้ำไม่ลดเลยเหรอ
แป้งกรอบอร่อย
ได้ลอยกระทงจะไป สีสวยมากเลยนะยาย
อืม ก่อนจะเอาขึ้นก็ต้องเร่งไฟ ไล่น้ำมัน
น้ำมันมันออก
อืม ไล่น้ำมันออกสวยงามมากนะ
สีสวยมาก ไม่อมน้ำมันด้วย
นี่ก็
โอ้อยากกินก็ไม่บอก
อืมเนี่ยขายดีชอบกินแบบนี้
ทอดกล้วยเรียบร้อย ตักพวก
ตามด้วยมัน
กากแป้งออกนะคะ
กล้วยหมดแล้วใช่ไหมยาย
แล้วก็ตามด้วยทอดมันค่ะ วันนี้คุณยายทอดมันส้มค่ะ มันญี่ปุ่นมันส้ม ชิ้นก็ใหญ่ๆเหมือนกัน
สมัยก่อนมะพร้าวโลละยี่สิบ
ขายราคาเหมือนกันนะคะ
โอ้ย
ชิ้นละสองบาท
ตอนนี้โลละร้อยดีว่าได้น้องชายขูดมาขายให้ก็เอาโลละห้าสิบบาท
ของคุณยายขายพวกแป้ง
ได้ประหยัดหน่อยได้ประหยัดดีหน่อย
คุณยายก็ผสม มะพร้าวนะคะ ผสมเนื้อมะพร้าวเยอะมาก หอมมันอร่อย กรอบได้นาน
ใส่มะพร้าวเยอะอร่อย
รสชาติก็แป้งไม่หวานมาก
หอมมันแป้งมะพร้าว
กำลังดี
มันใส่ไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่ามันมันชอบติดติดกระทะติดก้นไม่ก้น
ต้องใส่ดังละน้อยนะ
อืม กล้วย มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกกล้วยต้องกล้วยต้อง เนี่ย เบาไฟนิดนึง ไฟมันแรง ถ้ากล้วยอะกล้วยถ้าไหม้ก่อนสุกมันก็มันก็ฝาดไม่อร่อย
อืม
เดี๋ยวเย็นนี้จะไปให้ตาแกเหลาไม้ให้มันไว้มาเกลี่ยของ เกลี่ยพวกเนี้ยเกลี่ยที่เราทำ
มันง่ายกว่า
ง่ายกว่า
มันจะได้เป็นชิ้นๆเนาะไม่ต้องติด
อืม เมื่อก่อนก็เหลาไว้ไม่รู้เด็กเราไปที่ไหนก็รู้ไม่ได้ใช้
ตอนเช้าก็มีขายพวก ถั่วต้มนะถ้วยละยี่สิบบาท ขายดีค่ะ เวลาตอนเช้าคนไปทำงาน
อ่า อ่า
ก็ ต้ม
ขอบคุณค่ะ
เสร็จ ก็มี ถั่วต้มข้าวโพดทอด กล้วยทอด มันทอดค่ะ คุณยายขายมาสามสิบปีแล้ว